สวัสดีแฟนหงแดงทุกท่านนะครับ แมตช์ที่ หก ของเรานะครับ จบไปแล้วครับผมก็ เสมอกันไปครับ แบ่งแต้มกันไปในเกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า เจ้าบ้านนะครับ สมควรที่จะได้แต้มนี้นะครับ เพราะว่าเล่นดีครับผมเอ่อ pressing เราได้ดีมากครับ ดูอย่าง แบ็คทั้งสองข้างนะครับ เป็น โมเลนโก้นะครับผมแล้วก็เพเดสันนะครับโอ้โหปิด ปีกทั้งสองตัวของเราเนี่ย อย่าง ดีอาร์ตแล้วก็ซาร่าเนี่ยได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมว่า เอ่อผมผิดหวังเล็กน้อยนะครับสำหรับการจัดตัวผมคิดว่าเอ่อคาวันโยเนี่ยยังไม่สมควรที่จะลงเป็น ตัวจริงนะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเจมิลเนอร์ลงมาคุมเกมมากกว่า เพราะว่า มันเป็นเกมที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ น่าจะเดือดพอสมควรนะครับสำหรับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ ก็ลงมาแล้วก็เห็นได้ชัดว่าตรงกลางเราสู้ไม่ได้นะครับนี้ไม่รู้ว่าใครคิดเหมือนผมไหมครับ ลองคอมเมนต์มาคุยกันครับก็ ส่วนการเปลี่ยนตัวของเจนคอปนะครับผมมองว่า ไม่น่าเปลี่ยน เทนออกนะครับผมผมมองแล้วว่าพอเปลี่ยนเทนออกไปเนี่ยเป็นมินเนอร์ลงมาเล่นแทนเนี่ยผมรู้สึกว่า เกมฝั่งขวาเรานี่เงียบไปเลยนะครับ หลังจากที่เงียบก่อนหน้านี้เงียบอยู่แล้วนะครับ ก็พอออกเทนออกไปเนี่ยซาร่ายิ่งไม่ได้บอลเข้าอีกนะครับ ก็ พอเปลี่ยน ทีนี้ไม่รู้จะเปลี่ยนใครแล้วเปลี่ยนกองหน้านี่เปลี่ยนลงมาแทบจะครบทุกคนแล้วนะครับ เป็นฟีมิโน่ลงมาเป็น โจต้าลงมาก็ ไม่รู้จะเอาใครลงมายิงนะครับ ก็เท่าที่มีทั้งหมดในมานั่งสำรองก็ใส่มาหมดแล้วนะครับเจนคอปของเรา อีกคนหนึ่งครับผมมองว่าฟิมิโน่ควรจะได้รับลงเป็นตัวจริงก่อนดาวินนูนเยสนะครับผมเพราะว่าฟอร์มเขาค่อนข้างดี สังเกตได้เลยว่าจากการที่ เขาลงมาเนี่ย เขามีส่วนร่วมเกมเยอะมากนะครับฟิมิโน่ด้วยกำลังใจของเขาและเล่นสม่ำเสมอมาก่อนหน้านี้ แต่ไม่ใช่ว่าดาวินนูนเยสเนี่ยเล่นไม่ดีนะครับเขาก็เล่นดีครับผม แต่คนที่ควรน่าจะโดนเปลี่ยนออกก่อนเนี่ยไม่ใช่เป็นนูนเยสนะครับผมว่าน่าจะเป็นดีอาร์ตมากกว่าเพราะว่าดีอาร์ตวันนี้ค่อนข้างเงียบนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าเขาล้าหรือเปล่าเพราะว่าเกมของเราเนี่ยค่อนข้าง ติดกันมากๆนะครับแน่นกันมากๆส่วนเจ้าบ้านเนี่ยเล่นดีจริงๆครับอย่างอเล็กอีโวบี้เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับในคลิปก่อน อีโวบี้นี่เป็นตัวที่เชื่อมเกมให้เพื่อนดีมากๆเลยนะครับทำให้กอร์ดอน มองเปและเกวันนี้นะครับเล่นง่ายมากๆครับเกมสวนกลับนี้ผมบอกเลยว่าอันตรายมากๆครับ เป็นเราด้วยนะครับที่เกือบจะโดนก่อนด้วยซ้ำนะครับผม ก็มี วี อาร์ เนี่ยช่วยไว้นะครับ ก็นัดนี้ก็ สมเหตุสมผลครับเสมอกันไปคนละหนึ่งแต้มครับไม่ลุ้นยันวินาทีสุดท้ายไม่ใช่ลิเวอร์พูลเรานะครับผมจำไว้เลยนะครับคำนี้ขึ้นใจแน่นอน ยังไงเดี๋ยวกลับไปพบกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม